สบายดีอีกรอบพี่น้อง น้องสีหง่อยๆมาพี่น้อง นางแชทมาว่ะ เธอว่า ให้คุยกับมันหลานเขยเจ้าน่ะ คุยกับหลานเขยบ้าบ่ มึงออกอันเฮือนไปหาหน่อไม้มันก็ไปว่ะ ตาย ข้าวเที่ยงบ่ได้กิน มึงบ่อยากตายไปบ่สี ค่อยย่างมา บ่ คือบ่เห็นมีไม้หันเกาะ โอ้ เอา ไก่สิเตะตาเพิ่น น้าสาย <coughs> ไม้ไผ่หยัง ไผ่บ้านบ่ เอ้า อยู่ไสมีก่อนไม้ไผ่บ้านอะสิ
ห้วย
ห้วยไส ห้วยไสเกาะ
ห้วยพองพุ้นน่ะ
มึงไปห้วยพองพุ้นนี่นะ ไปผู้เดียว
เอามา เขาก็อยู่หั่นเด้ เขาจะไปได้
คนอยู่ อ๋อ สบายดีน้องสี
ไปพี่น้อง
สบายดีปะลุงแม่หม่ำ
สบายดีปะลุง
โอ้ ขี้เดียดเลือดมึงได้หม่ำ <laughs> เฮ็ดไม่หยีอยู่ ไปเอาซ้ำมาเทดูหม่ำ
เขามาเขาไว้ให้เฮาอยู่บ่
บ่
ยายแปรน่ะไปแต่พร้อมกับมึงผู้ใด
ก่อน แล้วก็เฮาอีก
เออ ก่อนมึง แล้วก็อัน มึงออกไปบิดบักกันก็ไป ก็เหลือแต่ผู้เฒ่า ตกลงมึงไปจักโมงบัดนี้
กันในบ้าน
ฮะ
2 โมง
12 โมง
ไอ้กันว่าเขา มึงเขาที่เลย
เออ
กูถึงในบ้าน
มันว่า เออ
อยู่แต่พ้องพุ่น กูโทรไปแล้ว
น่ะ หลังจากที่กูบอกว่าบักกันบ่อยู่นะ เมียโทรนำ
เออ
เออ คักบ่พี่น้อง อีสีใจขึ้นนี่เด้อ อารมณ์บ่ดีแหละ คันผัวบ่อยู่นะ มันสิเป็นประมาณนี้พี่น้อง อีสีนะ จนฮู้สันดานมันแล้ว คันผัวบ่อยู่นั้นเป็นโลด
ออกมาเถิด
มันใกล้ๆ ห้วยพอง โพดโพ บักไกลๆ หนึ่ง ย่างไปหาหน่อไม้ผู้เดียว ใจอยากขาดเด้ เป็นแน่นๆ บัดกินบักโม่เพียงเดียวนะ <coughs> บักกันบอกมึงนะนี่บ่มะ บอกว่ามึงอยู่ตูบเด้อบ่ กูสิเมือบ้านบ่ เออ
เมือบ้านนาพอง
เมือบ้านนาพอง มึงละว่ามัน มึงตอบว่าแนวใด
เออ เออ
เออ เออ มึงคือบ่บอก
ก็บ่ได้ไว้คือละ
มึงคือบ่บอกว่าจะมาค่ำเด้อ มึงคือบ่บอกอ้ายมึง
ห่วย
หึ
เดิม
เอารถใหม่เมื่ออีกได้พี่น้องเอ้ย ยายแปรก็จักไปไส
อยู่ใต้ เฮาเห็น
ไปแบบบ่บอกผัวอีกเด้ โอ้ พญาแยงก็ได้พี่น้อง ปูน บ่อยู่ซื่อๆดอก จักเลาเฮ็ดหยังบ่เห็นเลานั่ง
เจ้าอยากฮู้บ่หมู่คันละโลกของ
<coughs> เฮือนไผ เฮือนมีต้นมะขามใหญ่นะ หึ
มีต้นหมากกะทัน สุกแล้ว
อ๋อ มีต้นมะทัน
อยากกินเด้
หลบเถียงยายแปรพี่น้อง ย่างมาแต่หาหน่อไม้เมื่อยๆ มันขึ้นไปไล่งัวเลยพี่น้อง อีสีนะ โอ้ พ่อใหญ่เงี่ยงก็ได้ ฮุบอยู่แถวอันป่านะ จักฮุบหยังเก็บหยังพี่น้องเอ้ย
เก็บไม้
ได้ว่าคนดู
เก็บไม้ น้องไฟ
โอ้ ถือโทรศัพท์นำผัวมาอีกได้ คันผัวเมือบ้านมันสิอารมณ์บ่ค่อยดีดอก หน้างอเว้าเสียงดังแหละ มึงบ่นอะไร ไผไขซั่นน่ะสิ
เบอร์ 2 เบอร์ 3
ไข่
จนสิ 4 โมงพี่น้อง น้องซี
เอ้ย กูบ่ได้ขึ้น
น้องซีเพิ่งมากินข้าวและข้าวเที่ยง
บ่ขึ้น
ป่นกบมึงขุดนะสิ เฮ้ย เฮ้ย ไปขุดอีกบ่เฮ้ย
มา
มึง <laughs> ตายบ่ เป็นน้องจนสิ 4 โมงเพิ่งมากินข้าวเที่ยงผู้ 4 โมงเรียบร้อย ตอนนี้ 4 โมงตรง เป็นอันใด จน 4 โมงแลงจังกินข้าวเที่ยง มันเมือหยังซี มึงโทรไป หลังจากที่กูแชทหามึงว่าบักการบ่อยู่ แล้วมึงโทรไป และมึงถามมันว่ามันเมือหยัง
จัก บ่ฮู้นำมัน
<coughs> โทรหามัน มันหามึงก่อนเหรอไหม
วางก่อนหั่นติ บ่หาซักให้เด้อ
ตัดหยัง
มาจากอ้อม นานพักเนาะ
ใช้กับพ่อมึงขนาดไปแก่นะมานั่นน่ะ พ่อมึงไปแก่
นานพัก อันนั้น
อ๋อ ตะนางนะ
ต่างหากแล้ว อันนั้นก็หัวแล้ว อันนั้นน่ะ พอดีได้ละตัดคอไปเฮ็ดของเรา
พอแล้ว ค่ำบ่แล้วมันมาขวบเก่ามันพอแล้ว ยายแปรกับเขากลางบ้านไปเนาะ ผัวกับบ่จักเขาทางเมียไป จ่มอยู่ อ้าว พี่อ้ายเมียเจ้าไปไส จัก ข่อยก็บ่ฮู้ทางไป อ้าว ผัดเจ้าไปแล้วคือบอกให้ แล้วคือถามเจ้าว่าเจ้าไปไสมาไส ผัดลาวไปแล้วคือบ่บอกเจ้า ห่วย จักแล้วว่าซั่น
มาพักผ่อน เห็นซื้อเนบประมาณ
อืม
อ๋อ แล้วมันให้เก็บหลัง
แล้วไปเลาะเล่นแน่
เราบ่ฮู้ได้ว่าเฮาไปหามัน
ตกลงมึงกับลาวไผไปก่อนไปหลังเดี๋ยวนี้
เฮาไปก่อน
อ๋อ หิวบ่ออกมามันก็ได้ เห็นเอื้อยมากินข้าวก็กิน ตะกี้แล่นว่าวเซย 4 โมงพี่น้อง ยายแปรยังบ่มา ยายแปรไปเลาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยายแปรมีโอกาสไปเลาะ
เลาะเที่ยว
ไปเลาะไปเที่ยว
เขาบ่ชวนของหมาจ้ะ
พู้ ปลากะแตกครับโคบเนี่ย
นี่มันเที่ยว
ผู้พ่อใหญ่เงี่ยงก็อยู่ จะเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ตัดไม้แอดๆ อยู่ตะกี้นี่ครับผม พู้ นะบ่ได้อยู่ได้เซา บ่ได้นั่งนะ พัตมาเนี่ยนะ บ่เฮ็ดให้นั่ง จักเฮ็ดอิหยัง ลุกขลุกอยู่ เห็นใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นแล้วไปตัดไม้แบกไม้ อิหยังสีอันน่ะ
ไข่
ไข่คือเป็นแบบนั้น
ทำไมเขาไปหาก่อนถึงได้
เรือไม่รู้ไข่อะ
หน่อไม้ไผ่บ้านได้พี่น้องเด้อ ไปหากะ หน่อไม้ป่าบ่ค่อยมีแล้ว
เนี่ย
เพื่อนมาเอาเองได้
มาเอาเองหม่ำเร็ว
อย่ามาใส่กูได้
ไข่ยังคือเน่าแบบนี้ มึงก็สิกินบ่หม่ำไข่เน่าหาเน่า โอ้ย จนดำจนเขียว เฮ้ย มึงก็สิกินลงบ่ เหม็นอึนๆ
นี่เลย
มันมา บ่สิ มันมา มึงสิด่ามันอยู่
ไม่ ตัวต้อนมันแล้ว
มันสิบ่แกล้งผ้าใส่มึงติ มึงด่ามัน
โย่
ฮะ
ลองเบิ่งดู
มันด่ามันตอนอารมณ์ดีมันก็บ่เป็นหยังดอก มันเมื่อไปนะ มันมากิน มันได้กินอยู่ดอก มันอารมณ์ดีอยู่ดอก มึงสิเฮ็ดแนวใด แกงเบิดนะ
บ่แล้ว
เฮ็ดอันนั้นไว้ เฮ็ดธงไว้
บ่แล้ว เฮาบอกนะ
อ๋อ หมอก อัน มึงคือบ่หาใบอันนั้นมานำ
บ่นะ
ใบสัง
คือจังใบสัง
คันหมอกนะ หมอกใส่ใบสังจั่งแซ่บ
คือจะกินหมอกหรือไม่เลยจังไปนะ นางก็บ่ไปดอก
หมอกมันก็ตำ นวดใส่ข้าวเบือเนาะ แล้วก็ห่อใส่ใบตอง ปรุงใส่ปลาแดกแป้งนัวพี่น้องเอ้ย ผักกะแยง ห่อใส่ใบตองแล้วก็ไปนึ่งอีกที นึ่งใส่หวด
รำคาญเนี่ยเอาบ่ได้
เอามาให้กอๆ เอาบ่ ไผแน่นอนอยู่หั่นน่ะสิ
อึดยังบ่ละครั้ง
เออ ไกลเติบอยู่นี่น่ะ
ไกลเติบนั่นแหละ
ตาย ผู้เดียวก็ไปพี่น้องเอ้ย อีสี กูยังเหิงเด้อ กูสิไป ยังไปเป็นลมตายอยู่หั่น บ่มีไผเห็น
เจ้าเฮ้ย โทรหาเจ้า
แต่กูย่างซื่อๆ กูยังเมื่อย
นั่นแหละ คนผู้ไป
ย่างซื่อๆ ยังเศร้าล่ะ หมอกเบิดหั่นโห
คือจะไปก้นกบอยู่ดิ เมื่อยค่ะ
นั่นแหละคันมึงบ่คาเมื่อยว่าสิชวนไปก่นกบนี่ว่า สองเสียมก่นกว่าสิก่นมึงพัดเมื่อยซ้ำ เอามาป่น แซ่บตัวป่นกบช่วงนี้พี่น้องเอ้ยกดคุบนี่กดกบขุดนี่แซ่บ
กบเงียงดิ
มัน ฮะ
กบเงียงดิ
กบเงี่ยงก็แซ่บเงี่ยงมันอยู่ในห้วยเด้ กบเงี่ยงกบวางหั่นนะนะช่วงนั้นนะมันก็แซ่บกบนะคันกบนอกจากกบเฒ่าเฮาลอกหนังปิ้งมันจั่งโอเค คันไปปิ้งโลดก็บ่ไหวแล้วคันไปต้มโลดก็ได้กบเฒ่านะ
โอ้ยกินหมูกระทะเด้
อยากกินหมูกระทะ อดใจสิเอ้ย อดใจ เดี๋ยวก็ได้กินแหละ
สะท้อนกูบ่เลี้ยงบ่
กูเลี้ยงตัวเองกูยังบ่รอดละสิสิให้กูเลี้ยงมึงจั่งใด
สะท้อนกูบ่เลี้ยงหาบ่
โตกูเองกูยังบ่รอดอีร้อยได้สิซื้อ
สะท้อนบ่เลี้ยง
อีร้อยซื้อให้กินอยู่อดใจ
บ่สะท้อนนะเลี้ยง
กูเลี้ยงกูเองกูยังบ่รอดไปเลี้ยงมึงจั่งใด
กินกุ้ง5 โลนี่บ่อิ่มนะ
ป๊ากุ้งโลละ200กว่าบาทหรือ300วะหาโตงาม กุ้งงามกุ้งใหญ่ก็300กว่า กุ้งน้อยกุ้งขี้ฝอย200กว่าบาท ตามนั้น นั่งกินอาหารเขาก็คักเนาะสิก็แม่นเนาะ
กินอยู่ห้าง
เอาเป็นชุดมากินอยู่เรือนเฮาก็แซ่บไปอีกแบบเนาะ
แต่มันก็บ่
แต่ว่ามันสิบ่ได้กินครบกินหลายคืออยู่ร้าน
มันบ่ครบคืออยู่ห้านใด
ผัดกินอยู่ร้านก็เฮาได้กินแต่เฮาผัดพ่อแม่เฮาบ่ได้กินหั้นเด้
เออ
หั้นเด้แนวมัน
พ่อแม่เฮาว่าอยู่เรือนบัดเฮ็ดแนวใดซะ จำเป็นก็ได้มากินอยู่เรือนคือเก่า
กินอยู่เรือนกินอยู่เรือนก็ได้มีความสุขอีกแบบ กินอยู่ไสก็กินนะสิคะแนนได้กิน
เออถ้าได้กินนะ อยู่ไสก็ได้กินนะเดี๋ยวนี้ฉันได้กิน
คะแนนได้กินก็ ว่าแต่มาน่ะคันโลดได้สิเอ้ยเดี๋ยวนี้คันคัน น่ะลูกมึงมาแล้วสิ แก๊บๆๆๆๆๆจะแม่นมันหูมันใหญ่เป็ดกูเลยยังเป็นเปียอยู่ น่ะนี่มันคันคันให้
ลูกเขาน่ะ ตัวหนึ่งบ่ใช่แล้วลูกเขาน่ะ
โอ้
สองตัวน่ะ
<coughs> จังนั้นก็เซิงกับไข่แล้วนี่
เดือนหก เทั้งขวบเทั้งขวบมันบ่จ้ะ
เก็บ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 
เออผู้บ่าวยาย
ใช่ แป๊บพี่น้องโผล่โผล่มันถังมาแล้ว
ผู้บ่าวยาย
ผู้บ่าวคอยได้ค่ะพี่น้องมาลัดผู้บ่าวนี่แหละกูมือพี่น้อง แต่แนมน้ำหลังเขา
เป็นว่าเมียเขาเข้าคลิปแล้วเว้น
เมียเขาเขาเบิ่งขีดตายเฮ้ยจะไปมีผู้สาวพี่บ่าพี่บออยู่แถวข้างทางอ่ะบ่สิพอแห้งแล้วกูเมียเขาเขาเบิ่งคลิป
เมียเขาขายเบิ่งคลิปเว้นแล้วเมียเขา
ประเทศผัวเขาอั่นขี่รถอยู่บ่มันผัวกูนี่หว่าบ่สิ
โอ้ยเว้นน่ะบาด
เว้นแล้วมึงดูนะพี่น้องสิว่าแนวใดซะ
เขาบ่ได้ซอยเด้อ
โตไก่น่ะ สิว่ามันมีให้จังได ฮะ <laughs> เขามาตีบ่ได้ซอยเดี๋ยวสิมึงคือบ่ซอยกู โอ้แซ่บแห้งหิวแห้งบ่เฮ้ยยังบ่ยาอยู่ ตาย ซีก็ว่าสิชวนมึงไปเบิ่งอันน่ะ เบิ่งอันนั้นเด้หม่องยายแปรว่าเบิ่งเฮือนเขานะ